คำพูดต้องห้ามที่คุณไม่ควรพูดกับตัวเองตลอดชีวิตถ้าไม่อยากชีวิตพัง คำพูดที่คุณใช้กับตัวเองนั้นคือพลังอำนาจที่กำหนดชีวิตคุณได้ หากคุณนั้นพูดแต่สิ่งลบๆกับตัวเอง มันก็จะฝังลึกลงในจิตใต้สำนึกและกลายมาเป็นความเชื่อที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า วันนี้โอป้าจะมาเจาะลึก สิบสอง คำพูดสำคัญที่คุณไม่ควรพูดกับตัวเองตลอดทั้งชีวิต ถ้าคุณอยากร่ำรวยสำเร็จและมีความสุขต้องรีบเลิกพูดนะครับ ข้อหนึ่ง ฉันไม่เก่งพอ คำพูดนี้เองครับ ตั้งกำแพงปิดกั้นตัวเองจากโอกาสต่างๆ การบอกกับตัวเองว่าฉันไม่เก่ง ทำให้คุณไม่กล้าที่จะเริ่มสิ่งใหม่ ลองสิ่งใหม่ๆ ความเชื่อว่าคุณไม่เก่งพอจะกลายเป็นตัวตนของคุณ คนเก่งนั้นไม่ได้เกิดมาเก่ง แต่เขามีความพยายาม ฝึกฝน พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ คุณเองก็เช่นเดียวกัน ข้อสอง คำว่าฉันทำไม่ได้ คำนี้เองครับ เป็นเหมือนกับการปิดประตูสู่โอกาส ความเชื่อว่าทำไม่ได้จะกลายเป็นข้อจำกัดในตัวเอง การลองพยายามแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจจะเปลี่ยนผลลัพธ์ ทุกสิ่งที่คุณเห็นว่ายากเคยมีคนทำสำเร็จมาแล้ว ความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ ทำช้าหน่อยก็ไม่ได้แปลว่าจะล้มเหลวซะหน่อย แต่ทุกอย่างนั้นก็คือบทเรียน ข้อสาม ฉันไม่มีเวลา และนี่ก็คือข้ออ้างที่ทำให้คุณเสียโอกาสในชีวิต คำว่าฉันไม่มีเวลา เราก็จะเสียเวลาที่สำคัญอย่างแท้จริง ทุกคนนั้นมีเวลาเท่ากันก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ทุกคนนั้นก็จัดการเวลาแตกต่างกัน หากพูดว่าคุณไม่มีเวลาก็จะทำให้คุณปิดโอกาสพัฒนาตัวเอง การจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้คุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่า คนสำเร็จมักจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญที่สุด เช่น ผู้บริหารที่ตื่นเช้าเพื่ออ่านหนังสือออกกำลังกาย แม้ว่าเขาจะมีตารางงานแน่นก็ตาม ข้อสี่ ทำไมฉันโชคร้ายจัง ความเชื่อเรื่องของดวงชะตาโชคร้ายทำให้คุณมองข้ามโอกาสที่ดี และเชื่อว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทุกความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำ ไม่ใช่โชคช่วย การมองตัวเองว่าโชคร้ายดวงไม่ดีทำให้คุณไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า และถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรคุณก็ไม่มั่นใจว่ามันจะดี เช่นบางคนนะครับ ก็ไปดูดวงบ่อยๆ พอดวงบอกว่าดวงไม่ดี ก็เลยเชื่อว่าต่อไปเนี่ยก็คงไม่ดี ต้องรอปีหน้าแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปเผลอเชื่อแบบนี้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับการลงมือทำเต็มที่ การคิดและการมองหาโอกาสนั้นจะช่วยเปลี่ยนโชคชะตาของคุณได้ จงเปลี่ยนจากการรอโชคเป็นการสร้างโชคให้ตัวเอง ข้อห้า ฉันไม่เหมาะสม คำคำนี้ครับทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง และทำให้คุณถอยหลังลงคลอง ไม่มีใครเหมาะสมกับสิ่งไหนก็ตามตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นงาน เงิน คู่รัก และโอกาสต่างๆ ทุกคนต่างก็ต้องเรียนรู้ทั้งนั้น การพัฒนาตัวเองทำให้คุณได้กลายเป็นคนที่เหมาะสม ความเชื่อว่าคุณไม่เหมาะสมจะทำให้คุณเสียโอกาส จำไว้ว่าคุณมีสิทธิ์เท่าเทียมกับผู้อื่นในการประสบความสำเร็จ ข้อหก ไม่มีใครช่วยฉันเลย ความคิดนี้นะครับทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นที่รัก แล้วก็ทำให้คุณมองข้ามศักยภาพของตัวเอง คุณจะต้องเริ่มต้นจากการรักและเห็นคุณค่าตัวเองก่อน คุณจะต้องเริ่มต้นจากการช่วยเหลือตัวเองก่อน คนที่พร้อมช่วยคุณมักจะปรากฏเมื่อคุณแสดงออกถึงความรับผิดชอบและพยายาม การลงมือทำด้วยตัวเองนั้นจะสร้างความภาคภูมิใจ ความช่วยเหลือจากคนอื่นนั้นเป็นแค่ส่วนเสริมไม่ใช่ทั้งหมด ข้อเจ็ด ฉันเกิดมาเพื่อแพ้ คำพูดนี้นะครับเหมือนกับว่าเราเนี่ยสาปคำสาปตัวเองให้ยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น หรือคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นไอ้ขี้แพ้ เป็นคนล้มเหลว ไม่มีใครเกิดมาเพื่อแพ้นะครับ ทุกคนเกิดมาเพื่อชนะทั้งนั้น แล้วก็มีโอกาสสร้างชีวิตใหม่ การแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนทำให้คุณลุกขึ้นสู้ต่างหาก ความคิดนี่เองครับทำให้คุณพลาดศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ชัยชนะที่สุดก็คือการไม่ยอมแพ้ในใจนั่นเอง ข้อแปด ฉันไม่สมควรได้รับสิ่งดีๆ คำพูดนี้เองทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองและความมั่นใจ จำไว้ว่าคุณสมควรได้รับสิ่งดีๆเท่ากับคนอื่น การยอมรับว่าคุณคู่ควรจะช่วยสร้างแรงจูงใจ ความคิดลบจะทำให้คุณปฏิเสธโอกาสที่เข้ามา ทุกคนมีค่าในตัวเอง อย่าลืมเชื่อมั่นในคุณค่าของคุณ ข้อเก้า ฉันไม่ดีพอ คำคำนี้ทำลายความมั่นใจและทำให้คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องดีเท่ากับคนอื่นก็ได้ แต่จงดีที่สุดในแบบของคุณ การเปรียบเทียบตัวเองนั้นทำให้คุณมองข้ามคุณค่าของตัวเอง คุณมีศักยภาพที่ไม่เหมือนใคร และไม่ต้องเหมือนใคร การพัฒนาตัวเองคือการแข่งกับตัวเองไม่ใช่คนอื่น ข้อสิบ มันสายเกินไปแล้ว คำคำนี้ทำให้คุณหยุดพัฒนาตัวเองและพลาดโอกาสสำคัญ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ การลงมือทำตอนนี้ก็คือก้าวแรกสู่ความสำเร็จ จักรวาลชอบความเร็วนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จนั้นมักจะเริ่มต้นเร็วกว่าที่คนอื่นคิด และคนอื่นมักจะคิดว่ามันสายไปแล้วนะเพื่อน อย่าทำเลย แต่ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจมันก็คือความเร็วนั่นเอง ทุกวินาทีผ่านไปมันคือโอกาสใหม่ๆของชีวิต ข้อ สิบเอ็ด ฉันต้องทำให้ทุกคนพอใจ ทุกคนจะชอบผลงานของฉันไหม ทุกคนจะชอบฉันหรือเปล่า ความคิดนี่เองครับทำให้คุณเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ไปกับการคิดแบบนี้ คุณไม่สามารถทำให้ใครเนี่ยพอใจคุณได้ทุกๆเรื่องหรอกครับ การพยายามทำให้ทุกคนพอใจทำให้คุณลืมความสุขของตัวเอง ความสำเร็จมาจากการรู้ว่าคุณต้องการอะไร ไม่ใช่จากคนอื่น การตั้งเป้าหมายชัดเจนช่วยให้คุณโฟกัสในสิ่งสำคัญจริงๆ ข้อ สิบสอง ชีวิตนี้ไม่มีทางดีขึ้น คำพูดนี้เองครับ คือกับดักที่ทำให้คุณยอมแพ้ต่อชีวิต การคิดว่าชีวิตนั้นไม่มีทางดีขึ้น ทำให้คุณมองไม่เห็นโอกาสในชีวิต ทุกชีวิตมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เสมอ การเปลี่ยนวิธีคิดช่วยให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้ทันที ความสำเร็จที่แท้จริงเริ่มต้นจากความเชื่อว่าคุณทำได้ คำพูดที่คุณใช้กับตัวเองนั้นมีพลังยิ่งใหญ่ อย่าปล่อยให้คำพูดลบๆฉุดรั้งชีวิตของคุณ จงเปลี่ยนคำพูดให้กลายมาเป็นพลังที่มันผลักดันคุณสู่ความสำเร็จ เช่น ฉันทำได้ ฉันคู่ควร ฉันดีพอ ฉันเป็นที่รัก และฉันก็เก่งมากด้วย พูดแบบนี้บ่อยๆกับตัวเองนะครับ ใครที่ทำได้พิมพ์มาหน่อยครับว่าทำได้ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวันนะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่าง อีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมี อีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ